โดยชาวบ้านค่ะได้นำควายทะเลสาบสงขลาค่ะหนีน้ำเข้าศูนย์อพยพ แต่ยังขาดแคลนหญ้านะคะ เนื่องจากว่าจอกแหนเนี่ยปกคลุมค่ะทำให้หญ้าทะเลเนี่ยตาย แล้วก็พบควายตายไม่ทราบสาเหตุด้วยนะคะ1ตัว ด้านเจ้าของควายก็ร้องขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเร่งช่วยเหลือด้วยค่ะ สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ 16 อำเภอของจังหวัดสงขลาในขณะนี้เนี่ยภาพรวมนั้นก็เริ่มลดลงแล้วนะคะ เนื่องจากไม่มีฝนตกหนักในพื้นที่ทำให้น้ำเนี่ยสามารถระบายลงสู่ลำคลองธรรมชาติและทะเลได้ดีขึ้น ก็จะมีเฉพาะพื้นที่ 5 อำเภอนะคะ ริมทะเลสาบสงขลาได้แก่ควนเนียง สิงหนคร กระแสสิน สทิงพระ และก็ระโนด ที่สถานการณ์ยังคงวิกฤต เนื่องจากทะเลสาบสงขลากลายเป็นพื้นที่รองรับน้ำที่มาจากการระบายน้ำทั้งในส่วนของจังหวัดสงขลา พัทลุง และนครศรีธรรมราชทำให้พื้นที่นี้นะคะ ระดับน้ำเนี่ยท่วมสูงขึ้นต่อเนื่อง นอกจากประชาชนจะเดือดร้อนแล้วก็ยังมีควายน้ำค่ะในตำบลบ้านขาวอำเภอระโนดที่ได้รับความเดือดร้อน เนื่องจากแหล่งหญ้าสดเนี่ยถูกน้ำในทะเลสาบสงขลาเข้าท่วมจนจมมิด ไม่สามารถดำลงไปกินหญ้าได้ โดยเจ้าของควายน้ำก็ต้องต้อนควายขึ้นมาอพยพพักไว้ที่ศูนย์อพยพควายน้ำทะเลน้อยอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาที่สร้างไว้เพื่อเป็นที่พักหลบอาศัย และรวบรวมควายที่หนีน้ำบนถนนทั้งหมด 6 คอกค่ะ
นายวิชิตบัวแดงเจ้าของควายน้ำในพื้นที่บ้านหัวป่าตกตำบลบ้านขาวอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาเปิดเผยว่าตนเลี้ยงควายน้ำจำนวน 34 ตัวขณะนี้มีความกังวลอย่างมากในเรื่องของแหล่งอาหารของควายน้ำเพราะน้ำที่ท่วมทำให้จอกแหนพัดปกคลุมหญ้าและทะเลตายนะคะล่าสุดมีควายตายไปแล้ว1ตัวโดยไม่ทราบสาเหตุจึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้ามาดูแลอย่างเร่งด่วนเพราะไม่มีหญ้าแห้งเข้ามาช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนเนื่องจากใน1วันต้องให้หญ้าแห้ง2มื้อและขณะนี้ควายน้ำสุขภาพอ่อนแอลงมากเกรงจะล้มตายลงในช่วงนี้อีกเพราะแนวโน้มน้ำท่วมที่ริมทะเลสาบสงขลาคงอีกหลายวันกว่าน้ำจะลดและควายน้ำจะสามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติได้
หญ้าจะกินนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไอ้พวกจอกพวกเนี้ยผักตบชวาเนี่ยจะคลุมพื้นที่ที่เคยมีหญ้าน้ำอยู่ ทำให้หญ้าตายไปหมดเลย ควายก็เลยต้อง ถ้าน้ำสูงขึ้นมาเราต้องอพยพควายนะครับ เพราะว่าคอกที่เคยอยู่มันจะน้ำจะท่วมควายก็อยู่ไม่ได้ หญ้าไม่พอครับ
หญ้าสดไม่มี
หญ้าสดไม่มีเป็นหญ้าแห้งนะครับ
พวกฟางเนี่ย
พวกฟางพวกหญ้าไอ้อะไรนะชังกุล่าอะไรพวกนี้ที่เขาใช้กันอยู่
เขาให้มา
ครับเยอะเยอะครับ ลำพังถ้าเผื่อว่า ผมไม่มีฟางอะไรพวกนี้ จะไปหาหญ้าไหมควายเนี่ยผมสู้ไม่ไหวครับควายจำนวน เพราะว่ามันต้องใช้หญ้าจำนวนมาก ก็ ไม่ต่ำกว่าเดือนนะครับ อีกประมาณสักเดือนกว่าที่ว่าน้ำจะลดควายก็ลงไปข้างล่างได้
ขณะที่ถนนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 เส้นทางเชื่อมระหว่างทะเลน้อยกับทะเลหลวงของทะเลสาบสงขลา ขณะนี้ก็ยังมีน้ำท่วมผิวจราจรนะคะ รถเล็กเนี่ยไม่สามารถสัญจรไปมาได้ ดังนั้นขอแจ้งเตือนไปยังประชาชนค่ะ ให้หลีกเลี่ยงเส้นทางดังกล่าวไปก่อนเพื่อความปลอดภัยค่ะ